มายังขาดยัง เอาไป มือเลยอาจารย์ เจนดีวีสกินโค้ดหมดยังครับ
เดี๋ยวนะ เอาเนี่ย เอาอย่างนั้น
จะได้ผสมฮะ
ได้มันก็ได้
เส้นเอวนี่ถมหมดเลยใช่ไหม เส้นเอวเนี่ย
ด้านหลังด้านหลังเหรอ
อืม
อืม เฮ้ย ไอ้มันสโลปมาถึงเนี้ย อ่ะไปไหนแล้วล่ะตะเข็บมันที่ไหนอ่ะแล้วก็หายไปจมหายไป
เก็บ
พอให้มันหายช่วงนี้
อย่างเงี้ย โอเค โอเคแต่อะไรเลย เอา ถ่ายถ่ายทอดด้วย
ไปแล้วไปแล้วท่านสูง
มาแล้วแดดมาแล้ว
<laughs>